กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ข่าวสั้นโลกมวยปล้ำนะครับข่าวสั้นที่จะทำให้คุณรู้เรื่องราวของโลกมวยปล้ำมากขึ้น วันนี้นะครับก็มีข่าวมารายงานกันพอสมควรนะฮะ ในด้านของทั้งตัวนักมวยปล้ำเองแล้วก็ค่ายของนักมวยปล้ำคนต่างๆด้วยนะครับยังไงก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะ วันนี้ครับข่าวแรกอิริกบิชอปครับบอกว่าสงครามระหว่าง AEW กับ WWE เนี่ยมันยังไม่เกิดขึ้น เอริกบิชอปบอกว่ามีคนมาพูดเกี่ยวกับเขามากมายนะครับในเรื่องที่ AEW เนี่ยสามารถเอาชนะค่ายพัฒนาทักษะของ WWE ได้ด้วยโชว์เต็มรูปแบบ แถมเขาบอกว่าไม่มีใครพูดถึงเรื่องของคืนวันศุกร์ ที่ SmackDown เอาชนะ AEW Rampage เอริกบิชอปบอกว่า มันเป็นการวางแผนที่ดีมากสำหรับนักมวยปล้ำโชว์หลักของ AEW ที่สามารถเอาชนะค่ายพัฒนาทักษะของ WWE ได้แต่ผมว่านั่นยังไม่ใช่การแข่งขันที่แท้จริง มันไม่เหมือนกันเลย แต่ทุกคนก็อยากให้มันเป็นอย่างนั้นรวมทั้งตัวผมเองด้วย ผมเองก็เหมือนพวกคุณนั่นแหละ พวกเราอยากให้มันเป็นเหมือนช่วงสงครามวันจันทร์ระหว่าง WWE กับ WCW พวกเราอยากดูมันในฐานะของแฟนมวยปล้ำ เพราะมันจะต้องสนุกมากแน่ๆ มันจะต้องมีเรื่องราวการแข่งขันที่เข้มข้นแล้วก็น่าสนใจ แต่ในความเป็นจริงมันยังไม่ถึงจุดนั้น AEW ในคืนวันศุกร์เนี่ยยังคงเสียเปรียบอย่างมากและเราลองมาเปรียบเทียบอย่างที่ทุกคนชอบทำกัน ผู้คนชอบพูดถึงในเรื่องของเรตติ้งช่วงคนดูอายุถึง 18 ถึง 49 เหมือนกับว่ามันเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่เลย มันเป็นเพียงแค่ส่วนประกอบหนึ่งเท่านั้น เมื่อเปรียบเทียบกับรายได้ทั้งหมด เมื่อคนอย่างไบรอัน อัลวาเรสเนี่ยเป็นผู้ที่ชื่นชอบการเปรียบเทียบระหว่าง AEW ทีม A กับ WWE ทีม C งั้นเราลองมาเปรียบเทียบแบบเดียวกันในคืนวันศุกร์ ถ้าการเปรียบเทียบเรตติ้งในช่วงอายุ 18-49 เป็นตัวแปรในการเปรียบเทียบ ทำไมถึงไม่มีใครพูดถึงว่ายอดวิวคนดูอายุ 18-49 ของ SmackDown เนี่ย มากกว่าเรตติ้งของ AEW ทั้งหมดรวมกัน ซึ่งนั่นหมายถึงคนดูตั้งแต่ 2 ขวบขึ้นไปทั้งหมด นั่นเป็นเรื่องใหญ่ที่ไม่มีใครพูดถึง ไม่มีใครไปเปรียบเทียบมันในทางนั้น เพราะมันจะทำให้ AEW ดูแย่ เอริกบิชอปยังเสริมต่อนะครับ บอกว่า AEW เนี่ยจะต้องหาลู่ทางที่ทำให้ค่ายนั้นเติบโตมากกว่านี้ ซึ่งช่วงเวลานี้ของ AEW เนี่ยคล้ายกับ WCW มากๆ AEW ต้องหาทางถ่ายทอดสดลงในฟรีทีวีและต้องจัดการเรื่อง Pay-per-view ต่างๆให้ดี ซึ่งปัจจัยเหล่านี้เนี่ยจะส่งผลให้กับ AEW เนี่ยโตขึ้นได้อย่างต่อเนื่อง ข่าวต่อมานะครับ เชมัสจะไม่ได้เข้าร่วม WWE Draft เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ Celtic Warrior โพสต์ใน Twitter ของเขานะครับว่าเขาเนี่ยได้รับการผ่าตัดครั้งที่ 2 ซึ่งคาดว่าเชมัสเนี่ยอาจจะต้องพักหลายสัปดาห์ ทำให้เชมัสเนี่ยไม่สามารถเข้าร่วม WWE Draft ได้อย่างแน่นอนนะครับ ในตอนนี้เนี่ยยังไม่มีรายงานว่า WWE จะรับมือกับเรื่องนี้อย่างไรนะฮะ ถ้าจำกันได้เนี่ยในตอนที่เชมัสสู้กับเจฟฮาร์ดี้นะครับเชมัสเองเนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บที่จมูกอีกครั้ง แล้วก็มีเลือดออกหลังจากที่ปล้ำไปสักพักหนึ่งนะครับ ดังนั้นเนี่ยคาดว่ารอบนี้ที่เจ้าตัวไม่ได้ถือเข็มขัดแชมป์แล้วเนี่ยก็อาจจะพักผ่อนจนหายดีนะครับแล้วค่อยกลับมาปล้ำอย่างเต็มที่ก็เป็นได้ ข่าวต่อมาครับ Alexa Bliss จะเข้ารับการผ่าตัด ใน Extreme Rules ครับ หลังจากที่พ่ายแพ้ให้กับ Raw Women Champion อย่าง Charlotte Flair ไปแล้วเนี่ย WWE ก็วางแผนให้ Alexa Bliss หายไปจากจอสักพักหนึ่งครับ ซึ่งไม่มีรายงานว่านานแค่ไหน แต่แค่พูดคร่าวๆว่าอาจจะหลายเดือน รวมทั้งมีข่าวลือว่า เธอจะกลับมาอีกครั้งพร้อมกับคาแรคเตอร์เดิมที่เธอเคยเป็นนะครับ การหายไปในครั้งนี้ของ Alexa Bliss เนี่ยมีรายงานว่าเธอจะต้องเข้ารับการผ่าตัดไซนัสและต้องพักฟื้นจนกว่าจะหายดีถึงจะกลับมาปล้ำได้นะครับผม ข่าวต่อมาครับ NXT 2.0 คนดูหายไปเกือบแสน ใน NXT 2.0 ล่าสุดนะครับเรตติ้งผู้ชมเนี่ยหายไปถึง 12.19% จากสัปดาห์ที่แล้วนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย NXT มียอดผู้ชมอยู่ที่ 746,000 วิวโดยประมาณนะครับ แต่ในสัปดาห์นี้เนี่ยเหลือเพียง 655,000 วิวโดยประมาณเท่านั้นเอง เมื่อบวกลบกันแล้วเนี่ยคนดูจะหายไป 91,000 คนโดยประมาณครับ ซึ่งเรตติ้งต่ำสุดที่ NXT เคยได้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 520,000 วิวต่อสัปดาห์ ซึ่งณตอนนี้นะฮะก็ ระหว่างยอดวิวต่ำสุดกับยอดวิวปัจจุบันเนี่ยก็ห่างกันประมาณ 120,000 วิวเท่านั้นเอง ก็ต้องมาดูกันว่า NXT 2.0 จะรับมืออย่างไรนะครับกับเรตติ้งที่ร่วงกาวลงแบบนี้นะฮะ ข่าวต่อมาครับทุกคน Randy Orton ได้รับบาดเจ็บครับ Raw Tag Team Champion Randy Orton เนี่ยหายไปจากโชว์ใน Raw ตอนล่าสุดนะครับแล้วมีการพูดกันหลังฉากว่า Randy Orton เนี่ยไม่พร้อมที่จะขึ้นโชว์ ซึ่งณตอนนี้เนี่ยยังไม่มีรายงานว่าเจ้าตัวเนี่ยจะกลับมาขึ้นปล้ำเมื่อไหร่ และจะปรากฏตัวใน Raw อีกเมื่อไหร่นะครับ คงจะต้องติดตามอย่างใกล้ชิดว่า Randy Orton เนี่ยจะเป็นอีกคนหนึ่งที่พลาดการ draft ครั้งนี้หรือไม่นะฮะ ข่าวต่อมาครับอดัมเชอร์บอกว่าเขาเนี่ยเสียเวลากับ WWE มากไป อดัมเชอร์หรือว่าบรอนสโตแมนเดิมนะครับบอกว่าเขาเนี่ยรู้สึกดีมากที่ได้ทำงานกับ WWE แต่การทำงานกับ WWE เนี่ยทำให้เขาเสียเวลาชีวิตมากไปเยอะเช่นกัน อดัมเชอร์บอกว่ามันเยี่ยมเลยนะ เมื่อคุณได้โอกาสในการทำสิ่งต่างๆ ผมดีใจมากที่ได้ทำงานกับ WWE แต่มันทำให้ผมเสียเวลาไปมากเช่นเดียวกัน ผมไม่ได้มีเวลาเหลือมากนักในการทำสิ่งต่างๆ เพราะงั้นในตอนนี้ผมพยายามคิดว่าผมจะทำอย่างไรให้ตัวเองนั้นเติบโตขึ้น ผมได้มีโอกาสในการออกไปปล้ำในที่ต่างๆ มันแตกต่างออกไปและผมสนุกกับมันจริงๆ ผมมักจะคิดถึงเวลาที่ผมอยู่ในสนาม ตอนนี้เนี่ยมีข่าวลือนะครับว่าอดัมเชอร์เนี่ยอาจจะเซ็นสัญญากับ AEW หรือว่า Impact Wrestling ในอนาคตอันใกล้นี้ก็ต้องมาติดตามกันนะครับว่าอดัมเชอร์เนี่ยจะเข้าไปอยู่ในค่ายไหนนะครับ ข่าวต่อมา WWE ต้องการเปลี่ยนลุคอดัมโคลนะครับ มีรายงานว่าในกรณีการเรียกอดัมโคลขึ้นค่ายหลักเนี่ย WWE ต้องการเปลี่ยนภาพลักษณ์ของเขาใหม่ โดยเฉพาะให้โกนหัวนะครับ ซึ่งมีรายงานว่าอดัมโคลเนี่ยไม่ต้องการที่จะตัดผมของเขา แล้วก็ไม่ต้องการพูดถึงเรื่องนี้อีก และในการประชุมครั้งล่าสุดนะครับ เรื่องการปรับภาพลักษณ์เนี่ยก็ไม่ได้ถูกนำเข้าสู่ที่ประชุม ด้วยเรื่องเหล่านี้ทำให้อดัมโคลไม่ชอบทีมเขียนบทของ WWE ครับ และเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เขาออกจาก WWE อันนี้โดยส่วนตัวนะครับ ผมรู้สึกว่าหลังๆข่าวเรื่องที่ WWE ทำแย่ๆกับอดัมโคลเนี่ยเป็นข่าวโคมลอยซะมากกว่า เพราะว่าอดัมโคลเคยออกมาปฏิเสธครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ว่าเขาเนี่ยไม่เคยได้ยินเรื่องที่ตัวเองถูกวางบทให้เป็นผู้จัดการของคีธลีนะครับ และยังบอกว่าไม่ได้มีการผิดใจใดๆ ระหว่างตัวเขากับ WWE แต่ทั้งนี้เนี่ยก็ยังมีข่าวออกมาเรื่อยๆว่า WWE ต้องการเปลี่ยนแปลงเขาบ้าง เปลี่ยนภาพลักษณ์โกนหัวบ้าง ซึ่งข่าวหลังฉากแบบนี้นะครับ ผมแนะนำว่าให้ฟังหูไว้หูของทุกๆค่ายนะครับ ข่าวต่อมา อีวามารีศอกหลุดครับ WWE ได้ประกาศว่าอีวามารีเนี่ยได้รับการประเมินจากแพทย์เมื่อคืนนี้นะครับ และกำลังเข้ารับการรักษาจากอาการศอกหลุด จากการโจมตีของเชนาเบสเลอร์ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยยังไม่มีประกาศว่าอีวามารีจะหายไปจากโชว์เหมือนในกรณีของไนอาแจ็คหรือเปล่านะครับ เนื่องจากกรณีของไนอาแจ็คเนี่ย WWE ประกาศเลยครับว่าเธอจะต้องพักอย่างไม่มีกำหนด แต่ในด้านของอีวามารีเนี่ยยังเป็นแค่การประกาศอาการบาดเจ็บเฉยๆ ยังไม่มีการประกาศว่าจะต้องพักนานแค่ไหน ไม่แน่เราอาจจะยังเห็นอีวามารีอยู่ในโชว์ของ Raw ก็เป็นไปได้นะครับ ข่าวต่อมาครับไบรอันเดนเนสันจะไต่ rank เพื่อ rematch กับ kenny omega ไบรอันเดนเนสันกำลังเตรียมตัวเพื่อที่จะสู้กับนักมวยปล้ำคนต่างๆใน AEW นะครับเพื่อที่จะได้รับโอกาส rematch กับ kenny omega ไบรอันเดนเนสันบอกว่าตอนนี้ผมเข้าใจแล้วว่า AEW ทำงานยังไง มันคือระบบ rank และมีคนมากมายที่พยายามจะไต่มันขึ้นไป ผมจะต้องไปยืนอยู่เหนือพวกเขา ไม่สำคัญว่าผมจะต้องจัดการพวกเขากี่คน เป้าหมายของผมคือ AEW Championship ข่าวต่อไปครับโกเบิร์กจะเจอกับบ๊อบบี้แลชลีย์ใน WWE Crown Jewel นะครับ เนื่องจาก WWE เนี่ยแจ้งว่าโกเบิร์กจะต้องเข้ารับการผ่าตัดจากการสู้กับบ๊อบบี้แลชลีย์ครั้งที่แล้วเนี่ยทำให้เขาจะต้องหายไปจากจอสักพักหนึ่งนะครับ ซึ่งเจ้าตัวโกเบิร์กเนี่ยเพิ่งกลับมาท้าทายบ๊อบบี้แลชลีย์ใน Raw ตอนล่าสุด ซึ่งคาดว่าแมตช์ของทั้งคู่เนี่ยจะถูกจัดขึ้นใน WWE Crown Jewel วันที่ 21 ตุลาคมในซาอุดิอาระเบียนะครับ ก็ต้องติดตามว่าพวกเขาทั้งคู่เนี่ยจะได้สู้กันใน Crown Jewel อย่างที่คาดหรือไม่นะครับผม ข่าวต่อมาครับทุกคน รอนด้า ราซี่ครับคลอดลูกคนแรกแล้ว รอนด้า ราซี่กับทาริส บราวน์นะครับกลายเป็นคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ เมื่อรอนด้า ราซี่คลอดลูกคนแรกของเธอเมื่อไม่นานมานี้นะฮะซึ่งรอนด้าเนี่ยโพสต์รูปพร้อมแคปชั่นว่าขอต้อนรับสู่โลกใบนี้ ลาเคีย มาลากาปัว กาลานิโป บราวเน่ซึ่งชื่อลูกของรอนด้า ราซี่น่าจะชื่อมาเคียนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจเท่าไหร่ รอนด้า ราซี่เนี่ยได้หายไปจาก WWE ตั้งแต่ปี 2020 นะครับด้วยเหตุผลที่ว่าเธอต้องการใช้เวลากับครอบครัว ซึ่งณตอนนี้เนี่ยไม่มีแผนที่จะกลับมาปล้ำแต่อย่างใดนะครับและยังคลอดลูกคนแรกออกมาด้วย คาดว่ารอนด้า ราซี่เนี่ยคงจะไม่กลับสู่ WWE เร็วๆนี้อย่างแน่นอน ข่าวต่อมาข่าวสุดท้ายครับทุกคนบารอนคอร์บินอยากจะถูกจดจำในแบบอื่นที่ไม่ใช่การเป็นแชมป์ บารอนคอร์บินได้ถูกถามนะครับว่าเขาจะเลือกอะไรระหว่างการไม่ได้เป็นแชมป์ WWE แต่ไม่มีใครสามารถรอดจากท่าไม้ตาย End of Day ของเขาได้ หรือเป็นแชมป์ WWE แต่มีคนสามารถยกไหล่ขึ้นจากท่าไม้ตายของเขาได้ บารอนคอร์บินบอกว่า ผมขอพูดตามตรงว่าการเป็นแชมป์เนี่ยมันคือเป้าหมายที่สุดยอดของผม การชนะได้แชมป์อย่างยิ่งใหญ่เนี่ยมันยอดเยี่ยม แต่เอาจริงๆ ตอนนี้ผมได้รับความสำเร็จมามากมาย และมันคงจะดีถ้าผมได้แชมป์โลกมาเป็นถ้วยรางวัลในห้องของผม ตอนนี้ในห้องของผมเนี่ยมีถ้วยรางวัลของแชมป์ United States Champion กับกระเป๋า Money in the Bank มันคงจะต้องดีมากๆ ถ้ามีแชมป์โลกอีกสักอย่างหนึ่ง แต่ถ้าเราพูดถึง Stone Cold หรือ The Rock เราจะไม่พูดถึงว่าพวกเขาได้แชมป์กี่สมัย แต่เราจะพูดถึงช่วงเวลาที่ยิ่งใหญ่มากกว่า เพราะงั้นผมคิดว่า 12 ปีที่ผมอยู่ในสายอาชีพนี้ แล้วไม่มีใครรอดจากท่าไม้ตายของผมได้ ก็ดูเป็นเรื่องที่คนจะพูดถึงมากกว่าการเป็นแชมป์ ผมอยากให้คนพูดถึงในแง่ที่ว่า 12 ปีของบารอนคอร์บินเนี่ยไม่เคยเป็นคนดีกับเขาเลย แต่ก็ไม่มีใครรอดจากท่าไม้ตายของเขาไปได้เช่นเดียวกัน มากกว่าที่จะพูดถึงผมว่าเฮ้เขาเป็นแชมป์3สมัย บารอนคอร์บินนะครับเลือกที่จะถูกจดจำในรูปแบบของการกระทำแล้วก็ช่วงเวลามากกว่าการนับจำนวนแชมป์เฉยๆ ซึ่งถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีนะครับ แต่ก็ต้องดูว่า moment นี้เนี่ยจะถูกผลักดันให้มันดีเยี่ยมได้ขนาดไหนนั่นเอง ก็วันนี้นะครับมีข่าวมารายงานประมาณนี้ อาจจะน้อยไปสักหน่อยนะครับ แล้วก็ข่าวของ AEW เนี่ยอาจจะมีไม่มากนักก็ต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าผมหาข่าวไม่ค่อยเจอจริงๆครับทุกคน แล้วก็สัปดาห์นี้เนี่ยผมมีเวลาทำค่อนข้างน้อยก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ แล้วยังไงถ้าใครชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะ ใครอยากสนับสนุนก็กดสมัครสมาชิกได้เลย แล้วยังไงเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ